ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงสามอ่าในสามน้อยแล้วเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องนะคะ วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ค่ะ ของแอดลงแล้วแล้วเด้อค่ะ ของลาวพัฒนาสามน้อยมัดรวมเนาะค่ะ ค่ะคันอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนตกแน่ เน็ตก็อยากหลุดจักหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะก็บ่น้อยละก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะวูบวาบวูบวาบอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แดดบ่ออกค่ะพี่น้องแต่ก็ร้อนนะคะ แดดบ่ออกแต่ก็ร้อนงวดที่แล้วของน้องต้าหลุด ของหวยคนละเอ็ดก็หลุดเด้อค่ะ พี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะแล้วก็มีอ่าอ่าคนทักไปว่าประมาณว่าเอาหวยแอดไปให้นะคะ เอาหวยแอดไปให้แล้วเรียกเก็บเงินบ่เป็นความจริงเด้อค่ะ แอดให้แนวทางฟรีเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ แอดให้แนวทางฟรีแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะบ่ได้เก่งกล้าสามารถจะพอจะไปทักแชทเก็บเงินนำพี่น้องปานนั้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะเลขก็มีเข้ามีหลุดสาวหลุดก็หลุดนะคะบ่ได้มีอานิสงส์ขนาดว่าต้องไปเรียกเก็บเงินก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ให้เขามากดติดตามทางช่องไว้เด้อค่ะ พี่น้อง เวลาแอดลงจะได้เห็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะมีอ่าเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก๊อปมาให้เบิ่งนะคะ ว่าไปเรียกเก็บเงินนะคะ ไปเรียกถูกเก็บถูกสมาชิกอยู่ในกลุ่มเนาะค่ะนะคะ สมาชิกอยู่ในกลุ่มเพิ่นจะรู้จักนิสัยแอดดีเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ เพิ่นจะอยู่นำกันมาโดนแล้วเพิ่นจะรู้จักจิตใจของแอดนะคะ ว่าจั่งใดเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าไปทำลายนะ คุณจะหากินไปนะคะ แต่ว่าอย่าเอาชื่อแอดไปอ้างอิงเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีบุญบ่ได้บุญเนาะค่ะ เพราะว่าคุณจะหาได้บ่โดนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าการคิดจั่งซี้มันบ่เป็นอานิสงส์ของความดีค่ะพี่น้อง มันจะบ่ได้กินโดนเนาะค่ะ มีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือ อย่าไปต้มตุ๋นหลอกลวงกันเนาะค่ะก็ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันสิ่งใดได้ก็ช่วยกันไปค่ะพี่น้อง อยู่อีกบ่โดนก็ตายหนีจากกันแล้วค่ะ ความทรงจำดีๆให้มันเหลือไว้ค้างไว้อยู่ในโลกมนุษย์นี่เนาะพี่น้องเนาะค่ะก็แอดบ่ได้ว่าเลยค่ะพี่น้อง ถ้าอ่ามันมีอยู่สมาชิกอยู่ในกลุ่มเพิ่นก็มีแอดมินอยู่หลายคนอยู่ค่ะ แต่ว่าเอาไปเถอะค่ะ ถ้าแนวทางของแอดมันปังมันเข้าดีพอจะสร้างรายได้ให้พี่ให้น้องได้เนาะค่ะ แต่เอาไปแล้วอย่าทำร้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าสว่าในนามว่าแอดไปเรียกเก็บเงินนำผู้นั้นผู้นี้นะคะ อยากได้กับเพิ่นก็เว้ากับเพิ่นตรงๆเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ แนวทางบ่ได้ว่า เอาไปแล้วก็ขอให้มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ คือยังอยู่ในกลุ่มเด้อค่ะ บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ ก็บ่ได้ว่าเบิดทุกคนเนาะค่ะ ก็ ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังว่าเป็นบางคนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องค่ะ เป็นพี่เป็นน้องมีหยังก็อวยพรกันทักทายกันได้นะคะ มีหยังก็ปรึกษาหารือเว้าจากันได้นะคะ ก็ให้ออกไปแล้วก็ให้มันเฮงมันปังเด้อค่ะ แต่ขออย่างเดียวอย่าทำร้ายกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอานิสงส์นั้นมันจะบ่โดนนะคะ การคิดดีทำดี มันจะมาค่ะ มาหาเฮาเอง ผู้คิดผู้ทำนั่นล่ะค่ะ บ่แม่นผู้ใดนะคะ อยู่ที่ตัวเฮาทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ เฮาคิดดี เฮาเอาแนวดีๆให้พี่ให้น้อง แนวดีๆก็จะกลับมาหาเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ คิดดีทำดีต่อพี่ต่อน้อง แนวดีๆก็จะย้อนกลับมาหาตัวเฮาเองค่ะ นะคะ มีหยังแบ่งปันกัน มีหยังซอยเหลือกันได้ก็ซอยไปค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะว่าวันที่หมดไปนะเฮารู้ค่ะ แต่วันที่เหลืออยู่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ร่างกายมันเป็นแค่ของยืมพี่น้อง อย่าสะไปเคียดแค้นชิงชังอาฆาตมาตร้ายกันนะคะ กะสิ่งใดซอยกันได้ก็ซอยไปค่ะ บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าจักคนเนาะค่ะ การทำร้ายคนอื่นแล้วเฮ็ดให้ชีวิตเฮามีความสุข บ่มีทางค่ะพี่น้อง การคิดร้ายทำร้ายคนอื่นนี่บ่มีทางสงบ ใจจะไม่สงบเลยนะคะ ใจเฮานั่นล่ะค่ะจะเป็นทุกข์เอง คนที่เฮาซังเขาเขาบ่รู้ซ้ำว่าเฮาซังเขาเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาโอ้ยคนนั้นคือดีแท้ อ้าวไปแล้วบ่แม่นพี่แม่นน้อง ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ มันสปาร์กอยู่ในใจเฮาวาบวาบอยู่พี่น้อง เฮ็ดดู๋ๆค่ะ ใจเฮาก็จะไปนำพี่น้อง สาธุเด้อ ยายนั่นผ่านไปขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อนั่นค่ะ แอดบ่ได้ดีเด้พี่น้อง ถึงเขามาฝึกจิตฝึกใจเจ้าของให้มันเป็นจั่งซี้ค่ะ ถามว่าเว้าอยู่นี่เฮ็ดได้ปานนั้นบ่ ห่าเฮ็ดได้ ห่าเฮ็ดบ่ได้ ก็ยังดีที่มันมีห่าเฮ็ดได้นะคะพี่น้อง อันห่าเฮ็ดได้น่ะคือบุญน่ะค่ะ ใจเจ้าของก็มีความสุขนะคะ ห่าเฮ็ดบ่ได้ก็ทุกข์ไปพี่น้องนะคะ ก็ลองเบิ่งค่ะ บ่ได้ซื้อได้หาเนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบหกนะคะ แอดสอนลูกสอนหลานนะคะ หลานผู้หนึ่งอยู่นี่นะคะ เราจะเรียนต่อสายอาชีพของปีนี้เนาะพี่น้อง แล้วนั่งฟังทีหลีเด้อค่ะ แอดก็ภูมิใจในหลานชายคนนี้คักเด้พี่น้อง นะคะ ก็เดี๋ยวว่ามื้อหน้าเด้อค่ะ บ่ไปไสมาไสเลยค่ะ เลิกโรงเรียนมาก็จะอยู่นำยายงอกๆแงกๆนะคะ แต่ว่าก็ ก็บ่ทันได้ว่าร้อยนะคะพี่น้อง นะคะ ก็เดี๋ยวว่ามื้อหน้าเด้อเนาะค่ะ ก็เท่าที่เป็นอยู่นี่ถือว่า พอเพียงพอใจล่ะค่ะพี่น้อง พอดีค่ะ นะคะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ขอให้มาเด้อมื้อนี้ อยากให้พี่ให้น้องนะได้เนาะค่ะ แอดก็บ่มีแนวให้เนาะ ต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ เกิดชาติเดียวก็บ่ได้ห่างได้มีคือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะพี่น้อง คันรอให้รวยก่อนจึงจะมาบอกพี่น้อง อั่น แอดบ่ได้บอกดอกพี่น้อง นะคะ น้องต้าพารวยเนาะค่ะ บอกเลขคนถูกดีๆคือบ่รวยแน่เนาะค่ะ มีคนค้านแอดขึ้นมาอยู่เดะค่ะ เอฟ ซี ใกล้บ้านนี่ล่ะ บ่รวยดอกพี่น้องว่าชินชะตามันได้ส่ำนี้จั่งซี้นะคะ คันสิท่าให้แอดรวยก่อนจั่งมาบอกเลขพี่น้องบ่ได้บอกดอกค่ะชาตินี้ ก็ให้แอดเฮ็ดตาม อ่า เจตนารมณ์ตามเป้าหมาย เฮ็ดแล้วแอดมีความสุขค่ะพี่น้อง ไข้ลุกบ่ได้ ว่าแต่มือจับปากกาได้ นะคะ เอาสมุดมาวางได้แอดก็ไปแล้วค่ะ เดินเลยค่ะ มันเป็นความสุขตั่วค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ความสุขที่เราหยิบจับด้วยตัวเราเองนะคะ เฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเลยค่ะ สิ่งใดเราเฮ็ดแล้วมีความสุขนั่นล่ะค่ะบุญพี่น้องนะคะ นั่นล่ะคือบุญนะคะ ของน้องต้าพารวยนะคะ ตัวแรกนะคะ เด่นแรกก็คือสองเนาะค่ะพี่น้อง รองก็คือห้าเนาะค่ะ ขีดข้องแล้วแล้วไปเลยเด้ค่ะพี่น้อง สองศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ สองสาม บัดสิเข้าร้อยเอ็ดคือยังล่มยาวๆมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สองสี่ค่ะพี่น้องนะคะ สองสี่ คู่ต่อไปเลยค่ะพี่น้อง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ค่ะพี่น้อง สามตัวหางเดียวมื้อนี้นะคะ ศูนย์สองห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ค่ะ กะคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องนะคะก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะติชมกันได้เด้อค่ะพี่น้อง มีอันใดที่บ่ดีบ่งามก็เตือนแอดให้สติแอดนะคะเตือนได้ติชมได้เด้อค่ะ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ